มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยังยืนหนึ่งส่องอันดับโลกล่าสุดทีมชาติไทยหลังพ่ายต่อทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกคัดบอลโลก ควันหลงเกมฟุตบอลระหว่างช้างศึก ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยพ่ายให้กับโสมขาว ทีมฟุตบอลทีมชาติเกาหลีใต้ไป 0-3 ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก โซนเอเชีย รอบ 2 กลุ่ม C นัดที่ 4 ที่ราชมังคลากีฬาสถาน เมื่อวันที่ 26 มีนาคม ทำให้สถานการณ์ในกลุ่ม C ตอนนี้เกาหลีใต้นำเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่ม มี 10 คะแนนจาก 4 นัด แถมผลต่างประตูได้เสียบวก 11 ลูก ทำให้โอกาสเข้ารอบต่อไปค่อนข้างสดใส ตามด้วยจีน ที่หลังจากชนะสิงคโปร์ทำให้มี 7 คะแนนนะคะ ประตูได้เสียบวก 1 และไทยเป็นอันดับที่ 3 มี 4 คะแนน แต่ประตูได้เสียติดลบ 2 ส่วนสิงคโปร์รั้งบ๊วยมี 1 คะแนนค่ะ โดยโปรแกรมใน 2 นัดสุดท้ายนะคะ เพื่อชี้ชะตาของการเข้ารอบนัดที่ 5 วันที่ 6 มิถุนายน จีนเปิดบ้านพบไทย ส่วนสิงคโปร์เปิดบ้านพบเกาหลีใต้ และนัดที่ 6 วันที่ 11 มิถุนายน ไทยเล่นในบ้านพบสิงคโปร์ ส่วนจีนต้องไปเยือนเกาหลีใต้ค่ะ ทั้งนี้เนื่องด้วยผลการแข่งขันดังกล่าวจากการประเมินของฟีฟ่าที่คิดผลคะแนนในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะ ที่ค่าความสำคัญที่ 25 ปรากฏว่าทีมชาติไทยจะถูกลบ 5.26 คะแนนทำให้คะแนนสะสมในฟีฟ่าแรงกิ้งอยู่ที่ 1,208.93 คะแนน ทำให้ตอนนี้ทีมชาติไทยตกมาอยู่ที่อันดับ 101 ของโลก หลังจากขึ้นไปอยู่อันดับที่ 99 ของโลกหลังจากเสมอเกาหลีใต้ 1-1 นัดก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ยังคงรั้งเบอร์ 1 ของอาเซียนต่อไป หลังจากทีมชาติเวียดนามบุกไปพ่ายทีมชาติอินโดนีเซียยับเยิน 0-3 แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องรอการประกาศอันดับอย่างเป็นทางการครั้งต่อไปของฟีฟ่าวันที่ 4 เมษายนนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ